แจ้งเลยแหละ ทีนี้ความเห็นชนิดนี้ เชื่อไหมว่า ไม่มีใครมาลบล้างได้เลย ถ้าเราเห็นแบบนี้ แต่ทีนี้จะไปเล่าให้ใครฟังได้ล่ะ ก็เหมือนครูบาอาจารย์เล่าให้เราฟังเราก็สงสัยอยู่เลยดีไม่ดีเป็นโทษเลยซ้ำไปอดอุตริเลยแหละ เราก็เลยไม่ได้ฟังเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ <laughs> จริงไหม เราเรามีแต่ความกลัว กลัวอะไรล่ะ กลัวผิดกลัวถูกกลัวนั่นกลัวนี่ อะ เพราะเรายังทำลายความกลัวไม่ได้เราก็ยังทุกข์อยู่ ก็บอกพระ พระสิ้นคิดนี่กล้าพูดไม่ได้กล้าเลยจะพูดความจริง ไม่กล้าปกติแต่สิ่งที่พูดไอ้สิ่งที่พูดที่ตัวเองรู้มาเห็นมา มันก็เลยพูดแบบไม่สงสัยเขาเรียกว่ากล้าเขาว่าทางโลก หลวงตาเนี่ยเห็นบ่อย เห็นจนไม่มีที่อยู่หรอกเมื่อก่อนเห็นพวกนี้เห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยแหละ ไม่ใช่เป็นหลับตานะ นี่ เดินเนี่ย พอพอเนี่ยหกโมงกว่าเนี่ย ยังไม่ตะวันยังไม่ตกดินเลยซ้ำไป เดินกันเป็นแถวเลยนะ จริง แต่ไม่ได้ถามว่าเขาจะไปไหน แต่คงไม่ได้ไปขับไล่รัฐบาลนะมั้ง พูดอย่างนี้ก็หาว่ากูยุ่งการเมืองอีก แค่พูดนิดเดียวก็ไม่ได้นะ พวกมันไม่ยุ่งหรอกเถียงกันอยู่อย่างนั้น เมื่อวานก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งมาถือศีลอยู่นี่ภาวนาเก่งมากตอนนี้ขึ้นเวทีแล้ว <laughs> นี่ส่งมาให้กู <laughs> กิเลส เข้าข้างตัวเองเสมอ โทษของอื่นคนอื่นเท่าภูเขาโทษของตัวเองโทษของเราเท่ารูเข็ม ให้ได้ ถ้ามึงเห็นแล้วกลัวตกใจช็อกตายก็มีให้โทษ ที่จริงเขาเขาไม่ได้ทำลายหรอก <laughs> เชื่อไหมเรื่องจิตเรื่องอุปาทานเนี่ยเชื่อไหม โกรธมากๆเนี่ยกากเลือดตายก็มีนะสมัยพุทธกาล ทำให้ตายได้เลยนะ แต่ถ้าเราเห็นเราไม่กลัว แต่เห็นใหม่ๆก็กลัวนะ หลวงตาเนี่ยไม่กล้าลงรถเลย มีครั้งหนึ่งไปกับอาจารย์ เรานั่งอยู่ เบาะหลัง รถรถสี่ประตูเนี่ย อาจารย์นั่งหน้ากับคนขับ ทีนี้อาจารย์กับคนขับรถเขาลงไปกินก๋วยเตี๋ยว เราไม่เราไม่ฉันเราไม่กิน เราเลยอยู่รถรอเขาก็ไม่ดับเครื่องเปิดแอร์ไว้ เชื่อไหมว่า มารุมรถเราน่ะเต็มเลย กลางวันนะ เคยเห็นโฆษณาสารตะกั่วไหม จริง เราก็ว่าโอ้เมื่อไหร่อาจารย์จะมาวะก็ว่า <laughs> อะไรจะได้ขับรถหนีสิ จริงๆอ่ะลุมมาเต็มรถเลย อันนี้ขนาดกลางวันนะกลางคืนจะขนาดไหน มีครั้งหนึ่งอยู่เขาลูกหนึ่งอยู่ในกุฏิด้วย หลวงตาไปอยู่ในห้องเก็บของ อันนั้นก็ลุมมาเยอะ ไต่มายังกับแมงมุม มาทุกทิศทาง จนหลวงตานี่ตัดสินใจลุกขึ้น ลุกขึ้นมานั่ง นั่งก็ไม่ไหวลุกขึ้นเปิดประตูเดินออกไปข้างนอกเลย เดินออกไปข้างนอกกุฏิที่พัก ไปอยู่กลางแจ้งเลยเอาเต็มที่เลย หลวงตาไม่ค่อยอยากพูดเรื่องพวกนี้หรอก เหมือนเรื่องภพชาติเนี่ย นี่จะพูดให้ฟัง ไม่ใช่ไม่รู้นะ แต่ไม่พูด มองปาดเดียวเนี่ยย้อนไปถึงสี่สิบชาติก็มี เนี่ยพูดเลย นี่เป็นฟังก์ชันเป็น ญาณทัศนะตัวหนึ่ง ไม่ได้โดดเดี่ยวเด่นอะไรเลย ฌานโลกีก็รู้ได้ ถ้าไปยึดเอาสิ่งที่เห็นน่ะบ้าเลย อย่างสมมติว่าเราเห็นสมมติว่าเนี่ยเห็นผู้หญิงมาเนี่ย เห็นมัน เคยเป็นเมียเก่าเรามา เอาละทีเนี้ยเริ่มสงสารละ โดยสัญญา เอาละจะช่วยเขาได้ยังไงเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มวิตกแล้ว บางทีไปเห็นโอ้ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบกว่าๆเนี่ยเคยเป็นแม่เรา เราก็นั่งดูจะไปสอนเขาจะไปช่วยเขาได้ยังไงเขาไม่รู้จักเราด้วยซ้ำไป แต่เขามานั่งฟังธรรมเราอยู่เงี้ยมองไปเรารู้เลย เราได้จะนั่งน้ำตาไหล ทำยังไงเนาะสงสารเขาเขาเคยเป็นแม่เรา บางทีมองไปพระเนี่ยมองพระ โอ้ใช่ไหม จะไปเรียกพ่อก็ไม่ได้เขาเคยเป็นพ่อเราและอายุน้อยกว่าเราด้วย เอาละกูเริ่มบ้าแล้วแต่ไม่พูดนะ หลวงตาไม่พูดเรื่องนี้ เมื่อ สิบ สิบ สิบปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้จักกัน แต่เขามีเพื่อน เป็นเพื่อนของเพื่อนเราเป็นลูกศิษย์เรา เขาโทรศัพท์มาเพื่อจะคุยกับเราเรื่องสภาวะ เชื่อไหมแค่จับโทรศัพท์มาเนี่ย สั่นเลย ตุบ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 เลยโอ้โห แรงมาก ผู้หญิงคนนั้น สั่นเหมือนกัน ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันนะ เสียงนี่โอ้โห สะท้านสั่นเครือเลย จนโทรศัพท์นี่หลุดมือเราตั้งแต่นั้นมาไม่รับโทรศัพท์อีนี้เลย เคยมีอะไรกันหลายภพหลายชาติ รู้แต่ไม่พูดถ้าพูดแล้วมันจะไปยึด รู้ นะเหมือนกับเราดู ดูละครดิย้อนย้อนละ อนุโลมปฏิโลม อยู่ปัจจุบันย้อนอดีตย้อนไปย้อนมา เห็นเป็นภาพเลยนะ มันจะไปคิดเอานะ ปุ๊บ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 เลย นี่ถ้าฝึกตรงนี้เขาเรียกญาณญาณทัศนะ ฝึกฝึกฌานนะนะเพ่งฌานนะชั้นโลกีก็เห็นไม่ได้วิเศษวิโสเลย ไม่ได้วิเศษเลยไม่เหมือนสติไม่เหมือนปัญญา ที่จะตัดกระแส แห่งการมีการเป็นการเกิด นะ ตัดกระแสแห่งการเกิดทุกข์นี่ นี่คือต้องอาศัยสติปัญญาแต่เห็นชนิดนี้ มันยิ่งทำให้เราวุ่นวาย บางทีหลวงตาเดินเข้าห้องนอนเนี่ย โยมเขาจัดอยู่ห้องกุฏิมีเตียงเล็กๆนอน เราจะเข้าไปนอนเนี่ยดึกแล้ว สามสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวเข้าไปพัก นอนเต็มเตียงเราอยู่เนี่ยจริง เราเลยโอ้ เราก็เลยนอนข้างเตียง <laughs> นอนด้วยกันเห็นขนาดนั้นแหละ แต่ไม่ได้หวั่นไหว หลวงตาเลยใช้คำของพระพุทธเจ้าว่าไม่มีบังเอิญ ในโลกนี้ และก็ไม่มีของฟรีด้วย ไม่ว่าจะลักขโมยโกงอะไรอย่างเงี้ยเอาให้ขอกัน ไม่มีฟรีล้วนเป็นกรรมทั้งนั้น มันรู้แจ้งขนาดนั้นแหละมันถึงได้กลัว มันถึงได้เตือนอย่าไปสร้างนะไม่ดีสิ่งไม่ดี เห็นไหม นี่ใครฝึกสมาธิฝึกพวกนี้ นะถ้าเห็นตัวนี้แล้วจะไม่สนใจแล้วทีเนี้ยไม่เอาละไม่อยากเห็นแล้ว เห็นแล้ววุ่นวายทุกข์ เวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยมีคนไปยืนดูอยู่เงี้ย มึงทุกข์ไหมมึงอายไหมบ่อายนะ จริง นึกว่าไม่มีใครเห็น เหมือนผัวเมียแต่งงานกันเนี่ยนะเข้าไปอยู่ในห้องเดียวกันนึกว่าไม่มีใครเห็นไม่มีใครอยู่อย่างเงี้ย ที่จริงอาจจะแน่นกุฏิอยู่ก็ได้แน่นห้องอยู่ก็ได้ <laughs> ดีนะมันไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปไว้ เทวดาเนี่ยนะ จริงจริง โอ้โหตอนนี้เริ่มโอ้โหกูเนี่ยพลาดมา <laughs> แต่ไม่รู้เขาสนใจหรือไม่สนใจแต่มีเห็นนะ เหมือนผีเนี่ยวิญญาณทั่วไปที่เราเรียกวิญญาณผีเนี่ยไม่ใช่ผีหรอกเขาเรียกภูมิเทวดาขั้นใกล้ๆมนุษย์เนี่ย เดินเยอะแยะเลย แต่มันอยู่คนละมิติอยู่ในโลกเดียวกันนี่แหละแต่มันหลายมันละเอียดต่างกันแค่นั้นแหละเหมือนฌานเนี่ย เหมือนฌานอะฌานสิบหกฌานสี่เนี่ยนะ ฌานอันเดียวกันแต่ความละเอียดต่างกันอยู่คนเดียวกันนี่แหละ อยู่จิตดวงเดียวนี่แหละ จิตนี้ทรงอยู่ฌานสี่นะหนึ่งสองสามสี่นะ อ่าถ้าละเอียดเข้าไปเป็นแปดเห็นไหมสี่สี่เป็นแปด ถ้าละเอียดต่อไปเป็นสิบสอง ฌานอันเดียวนี่แหละ ถ้าละเอียดเข้าไปเนี่ยเป็นสิบหก ฌานสิบหก ละเอียดขั้นนะท่านเนวสัญญาเนี่ยดับสมาบัติ อันเดียวกันนี่แหละ แต่ความละเอียด ลึกซึ้งต่างกัน ถ้าไปถึงตอนนี้แหละโอ้ มันไม่ได้เรียกเห็นนะมันเห็นเองนะ ไม่มีเจตนา การเห็นชนิดนี้ก็ เป็นใหม่ๆเนี่ยโอ้ยอัศจรรย์เหมือนกับรู้ความคิดรู้ความรู้สึกคนเนี่ย เอาไปเอามาวุ่นวายไปหมดอยู่ดีๆก็ไม่รู้เขา เมื่อไปรู้เขาทีนี้รู้ก็อย่าไปแก้ไขเขา เสือกอีก ถ้าไม่มีสติปัญญาเนี่ยจะเป็นคนไปพูดเห็นไหมมันถึงหลงกัน เออ เออ นี่เคยเป็นอดีตกันมาอีผู้หญิงก็เอาละมีใจให้กันเอาไปมาก็ไปต่อภพกันอีกกันภพเนี่ยผัวเมียกันไปเรา ไปต่อภพอีก เป็นอย่างนั้นไป มันถึงอันตรายไงครูบาอาจารย์ถึงไม่อยากพูด ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลก เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสิ่งที่บุรพาจารย์ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดมาล้วนเป็นจริงแต่เราไม่เห็นกับท่านเฉยๆถ้าเราเห็นเหมือนท่านเราก็จะรับประกันท่านได้ว่าอุยท่านเป็นจริงนะท่านสอนถูกต้อง จริงไหม แต่ถ้าเราไม่เห็นเนี่ย เราก็จะสงสัยท่านอยู่นี่ จริงหรือเปล่าวะ จริงไหม นี่เรียกว่าเห็นเหมือนกัน เห็นตามความเป็นจริง ไม่ว่าเห็นหรือรู้ เออ รู้ตัวรู้นี่ตัวเป็นตัวปัญญา ตัวเห็นพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นญาณทัศนะ ตัวรู้เนี่ยสัมปชัญญะตัวรู้พวกนี้เป็นตัวปัญญา แต่เห็นพวกนี้สู้เห็นด้วยปัญญารู้ด้วยปัญญาไม่ได้ พระพุทธเจ้าถึงสรรเสริญว่าแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เห็นด้วยปัญญาเนี่ยโอ้ สุดยอดมาก ไม่ต้องไปเห็นแบบนั้นหรอกทีเนี้ย โอ้ยยังกับเลเซอร์เลยเหมือนกันฝึกฌานฝึกใหม่ๆหวยเนี่ยโอ้ยมองไปนี่ติ้งต้องเห็นอนาคตังโอ้ยหวยต้องออกตัวนี้ออก ครูบาอาจารย์เขียนไว้เลยก็มี ที่บอกเนี่ยไม่ใช่บอกให้ไปซื้อหวยนะบอกให้ว่ารู้จริง แต่มันไม่เอามันเป็นแทงหวย มันไม่สนใจเรื่องจริงไม่จริงมันจะเอาเลขเอารวยอย่างเดียว มันก็เลยเป็นโทษไง เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเรื่องของจิตเนี่ยโอ้โห นะอัศจรรย์ยิ่งนัก การฝึกหัดขัดเกลาตัวเองเนี่ยนะ ฝึกอานาปานสติเนี่ยโอ้นะ จะเอาละเอียดละออขนาดไหนก็ได้ อ่ะแต่ผู้อยากพ้นทุกข์ดับทุกข์นี่ต้องอาศัยสติปัญญา ตัวปัญญาไปเห็นไปรู้ไปตัดกระแส เอาตัวรู้ตัวรู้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  อ่ะ ไม่ใช่คิดนะ รู้ว่าคิดกับคิดว่ารู้นี่ต่างกันอย่างฟ้าเหวนะ ฮะ ครูบาอาจารย์เนี่ยเชื่อไหมว่าท่านอยู่ในโลกเนี่ยท่านรู้ แต่ท่านพูดไปคนไปตีความเยอะแต่ขั้นเราเหตุผลของตัวและแต่บุคคล แต่ที่ท่านรู้นี่รู้พูดพูดเนี่ยล้วนเกิดประโยชน์มากถ้าผู้มีปัญญา เห็นเห็นเหมือนท่าน จะไม่ขัดแย้งกับใครเลย พูดเรื่องการเมืองก็ไม่ได้ยุ่งกับการเมืองแต่พูดเรื่องการเมือง แค่เอาการเมืองเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเป็นระยะเป็นอุปมา ท่านไม่ยุ่งหรอกท่านไม่ยุ่งอะไรอย่างนั้นในโลกนี้ท่านหมดเรื่องยุ่งแล้วท่านหมดปัญหาแล้ว ท่านเป็นผู้ไม่มีปัญหาแล้ว ครูบาอาจารย์ ผู้ทรงคุณธรรม แต่ที่ท่านพูดเนี่ยเหมือนเตือนสติคนในโลกนี้ ให้มีสติมีอะไรนะกลับมา อย่าไปยุ่งไม่ยุ่งหรอกท่านไม่ยุ่งจริงๆท่านเลิกยุ่งแล้วตั้งแต่วันที่ท่านเข้าถึงศีลสมาธิปัญญา แต่คนชาวโลกก็จะว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างเงี้ย เพราะเราเนี่ย ยังอยู่ในสมมุติคือยังไม่ตายก็ต้องอาศัยสมมุติอยู่ อาศัยโลกอยู่ เพราะฉะนั้นท่านท่านถึงนำคุณธรรมที่ท่านฝึกมาเนี่ยออกไปเผยแผ่ ฮะ ด้วยทางตรงและทางอ้อม ช่วยอนุเคราะห์โลกเห็นไหมเรียกว่าเป็นประโยชน์ใจชนิดนี้จิตชนิดนี้ มหาศาลต่อโลกต่อคน เพราะฉะนั้นการฝึกอานาปานสติการภาวนาเนี่ย ถึงเป็นบุคคลที่เลิศเป็นบุคคลที่ทำให้ใจเป็นมงคลจิตเป็นมงคลจิตเป็นพระ เมื่อวานนี้มีโยมมาจากกาฬสินธุ์บอกว่า เออ อีฉันน่ะบวชทางจิตบวชจิตว่างั้น ไม่ต้องโกนหัวอยู่บ้านก็ได้อยู่กับผัวก็ได้ อ๋อมึงบวชอย่างนั้นละดีแล้ว มันบอกบวชจิตว่างั้น กูก็เห็นแต่เขาบวชกล้วยบวชชีนะ บวชจิตว่างั้น ขนาดการบวชมันยังรังเกียจเลย กิเลสหยาบๆนอนกอดผัวกอดเมียอยู่อะ มันยังละไม่ได้วางไม่ได้ สาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์ ผัวเจ้าของก็ยังป่าถิ่มอยู่ยังไปเฮ็ดเสน่ห์ขายให้หมู่อยู่นะ ฮะ รู้รู้จักเขาอีเหนาเป็นเองสอนคนอื่นนี่คักโพด มันเลยผิดตำราผิดธรรมชาติ เนาะทุกวันนี้ นี่ก็ขอ กราบขอบพระคุณวันนั้นมีครูบาอาจารย์มาจาก นั่นพระมหาเถระห้าสิบกว่าพรรษาแล้ว ท่านบอกว่าท่านฟังหลวงตาเทศน์ฟังหลวงตาพูด ท่านเข้าใจมาก เข้าใจ ท่านก็เลยอดไม่ได้ มาเยี่ยมก็เลยมานั่งคุยกัน มันได้ปัญญาเพิ่มขึ้นนี่ขนาดห้าสิบกว่าปีนะ หลวงปู่เยือนเนี่ยห้าสิบสี่ป่ะห้าสิบสี่พรรษา อาจารย์หลวงพ่อติ๊กเนี่ยห้าสิบสาม อันนี้ เกิน เกินหรือเปล่าไม่รู้พอๆกันแหละ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ก็ห้าสิบสี่เนาะ เพราะบวชตั้งแต่เณรนะยี่สิบพรรษาก็จะตีพระ เห็นไหม ท่านเข้าใจท่านนะ ที่เราพูด เห็นไหมปัญญามันเลยต่างกันผู้ปฏิบัติธรรมเข้าใจ แต่คนที่ไม่ปฏิบัติย่อมมีอคติคือเข้าข้างตัวเองก็ธรรมดา อะเป็นธรรมดาหลวงตาเคยพูดว่า โลกใบนี้ ไม่มีใครผิดใครถูกหรอก มีแต่ผู้รู้กับผู้หลง เพราะฉะนั้น ทำให้มากเจริญให้มากไม่ต้องไปคิด วางทิ้งทำความเพียร เดินทางปฏิบัติเรียกว่าดำเนินเดินทาง เดินให้สุดเดินไม่หยุดสักวันหนึ่งต้องถึงแน่นอน ต้องเดินต้องรุ่งนะเหนื่อยก็เดิน เหนื่อยก็ปฏิบัติไงท้อก็ปฏิบัติไม่ท้อก็ปฏิบัติ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เออ นี่ อยู่ที่เราแล้วไม่ได้อยู่ที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้อยู่ที่หลวงตาอยู่ที่พวกเราจะปฏิบัติหรือจะเดินทางเอง เนาะ เพราะฉะนั้นธรรมะที่พูดมาครูบาอาจารย์บุรพาจารย์พูดมา พระพุทธเจ้าสั่งสอนมา สองพัน กว่าปี ยังทรงคุณค่า ยังทันสมัยอยู่เสมอ ศาสนาไม่เสื่อมหรอก แม้แม้มีแต่จิตใจคนนี้แหละเสื่อมออกจากความดีออกจากศีลออกจากคุณธรรม ศาสนายังเหมือนเดิม ผ่านไปอีกหลายล้านปีศาสนาก็ยังทรงอยู่แต่จิตใจคนนั้นน่ะมันมืดบอดเอง ที่มองไม่เห็น ฮะ จำไว้ เพราะถึงจะไม่มีศาสนาไม่มีคำสอนไม่มีใครรู้จักเลยศาสนาก็ยังอยู่ เดี๋ยวก็มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีกเชื่อไหมเพราะว่ามันมีอยู่ มีอยู่กิเลสอยู่ที่ไหนคนอยู่ที่ไหนมีหมดแหละ ศาสนา เพียงแต่เราไม่เข้าใจ เราไม่เห็น เราหลง ยึด ญาติกูพี่น้องกูลูกกูพ่อกูเมียกูมาอยู่เรื่อยเพราะมีกูก็เลยมีกรรมเลยมีทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมี อะ เพราะเราตัดกระแสยังไม่ขาดเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้น การทำสมมุติให้แจ้งในสมมุติเพื่อหลุดเข้าไปสู่วิมุตติ ไม่ยากหรอก ทำได้ในปัจจุบัน อย่าเหยียบย่ำอย่าซ้ำเติมตัวเองไม่ใช่เกิดมาใช้กรรมเกิดมาเพื่อจะรู้แจ้งในกรรมแล้วก็พัฒนากรรมจนสิ้นสุดแห่งกรรม ทำได้ทุกคน ที่ยังมีลมหายใจอยู่ การเข้าถึงธรรมการบรรลุธรรมไม่มีใครสงวนลิขสิทธิ์ ไม่มีใครจดสิทธิบัตร เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในตัวเรา ทรงคุณค่าอยู่แล้วคำว่าพุทธะเนี่ยมีอยู่ทุกที่ทุกหย่อมหญ้าทุกอนูในโลกนี้ ขอให้ขนขวายตั้งมั่น เดินทางปฏิบัติ ถ้ายังไม่เห็นโทษบุคคลใดยังไม่เห็นโทษ มันก็แย่คนป่วยไม่ยอมกินยา มันมีสองชนิด หนึ่งคนป่วยไม่รู้ว่าตัวเองป่วยสองคนป่วยไม่ยอมรักษาไม่ยอมกินยา ย่อมไม่หายขาดจากโรคพวกนั้น จำไว้ ยาดีต้องมีรสขม คำพูด นะ บางที ก็จะเกิดประโยชน์มากๆรักษาโรคได้ เพราะฉะนั้น หวานหวานอาจเป็นลมขมขมอาจเป็นยาเนาะ ขอให้เปิดเปิดเปิดใจกว้าง นะ เทออกมั่งน้ำเต็มแก้ว ลองรับน้ำใหม่ดู เนาะ อ่าอย่าเป็นภาชนะที่คว่ำ อย่าเป็นประเภทปรทะปรมะ ขอให้ธรรมะไหลเข้าสู่จิตใจ ขอให้ศีลธรรมไหลเข้าไปสู่จิตใจถ้าเราเปิดใจ คนที่มีศีล ย่อมมีธรรมคนย่อมมีธรรมย่อมมีน้ำใจย่อมไม่เห็นแก่ตัว นะ ไปอยู่ที่ไหนก็สงบเย็นเนาะ เห็นไหม เหมือนหลวงตาเคยพูดคนอื่นไม่ดี เรายังเดินหนีได้ ถ้าตัวเองไม่ดี เราก็จะหอบจากความไม่ดีไปอยู่ไหนก็จะหอบจากความไม่ดีไปด้วยไปอยู่ไหนก็จะเดือดเนื้อร้อนใจ เนาะ เข้าทำนองว่าไปอยู่แก๊งไหนหัวหน้าตายหมด ขอให้มุ่งสู่การ หลุดพ้นขอให้มุ่งสู่การ บรรลุเข้าไปสู่ศีลสู่ธรรม ขั้นสูงสุดเนาะขอให้มุ่งไปสู่การอยู่จบพรหมจรรย์ นี่ต้องเดินทางต้องปฏิบัติ เนาะ ขอให้ทุกคนนี้ลูกหลาน เนาะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หวังว่า จะนำเอาพระธรรม มุ่งสู่การปฏิบัติ อย่าให้เสียเวลาอย่าเปลืองข้าวสุกอย่าบวชสนุกสนาน เนาะ ขอให้บวชจริงๆขอให้ปฏิบัติจริงๆขอให้เป็นเนื้อนาบุญจริงๆเมื่อวานก็มีพระบวชใหม่อีกเจ็ดรูปเนาะก็ขอต้อนรับสู่ ร่มกาสาวพัสตราบใดที่มีกุลบุตรกุลธิดา มาบวชมาฝึกอย่างเข้มข้นมาปฏิบัติเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์เนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแห่งธรรมะครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระกินพระอินทร์ขอสาธุการด้วยธรรมสาธุเนาะ